สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องโยพันล้าน channel วันนี้ผมก็เดินไปตลาด อีกวันหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้วันจันทร์รถติดมากเพื่อนๆผมเลย ไม่อยากจะเอารถไปเนาะ ดูเพื่อนๆรถโคตรติดเลย
ไปแล้วอ่ะ
อ้าว สวัสดีครับพ่อค้ายังไม่เปิดร้านเลยนี่ครับ อ้าวแล้วเห็นผมเปิดยังล่ะครับร้านผ้าใบยังไม่ได้เปิดก็แสดงว่ายังไม่เปิดนะครับ ก็ถ้าผ้าใบเปิดก็คือเปิดผ้าใบปิดก็คือยังไม่ได้เปิด ลูกค้ามาเร็วเกินไปป่ะเนี่ย ครับแล้วพ่อค้าเปิดร้านกี่โมงครับเนี่ยอยากให้พ่อค้าช่วยโปรโมทร้านหน่อยนะฮะ ว่าให้บอกลูกค้าว่าเปิดกี่โมงปิดกี่โมงแล้วสั่งแกร็บได้หรือเปล่าประมาณนี้นะครับ ก็ ให้พ่อค้า โปรโมทร้านเนาะแล้วก็ บอกลูกค้าบอกลงโซเชียลนี่แหละว่า เปิดกี่โมงปิดกี่โมงสั่งแกร็บได้หรือยังอะไรประมาณนี้นะฮะลองพูดดูนะครับ ครับ ร้านเราก็ตอนนี้ก็เลื่อนเวลาเปิดเป็นบ่าย 3เนาะแล้วก็ ปิด5 ทุ่มเพื่อนๆเพราะช่วงนี้มัน ฝนเนาะ ฝนมันตกบ่อยเพื่อนๆ ก็ ร้านก๋วยเตี๋ยวเราเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวโกเด้งนะฮะโกเด้งโฮเด้งอยู่หน้าลาดอยู่ลาดพร้าว130ลาดพร้าวซอย130เนาะอยู่หน้าโลตัสโลเฟสสั่งแกร็บได้แล้วนะฮะ สั่งแกร็บได้นะครับคือเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่า ขี้เกียจลงมาซื้อนะฮะก็ สั่งผ่านแกร็บได้เลย เดี๋ยวทางเราจะส่งไปให้ ครบทุกอย่างที่ลูกค้าสั่งมานะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับลูกค้า ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่เข้ามา อุดหนุนที่ร้าน ในการที่มากินที่ร้านหรือ สั่งผ่านแกร็บนะครับผมขอขอบคุณลูกค้าทุกๆคนนะครับสุดท้ายนี้ก็ นี่แหละฮะ เล่นเองถ่ายเองก็อยากจะโปรโมทร้านนะเพื่อนๆเนาะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่ เข้ามากดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กับคลิปของผมนะครับกับโยพันล้าน channel ก็ไม่มีอะไรเยอะนะฮะก็ มันหลายก้อนแล้วแหละ เอาไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายที่ตลาดให้เพื่อนๆได้ดูเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ